สิโกมหาลาโภหังปุเจมิสิทธิลโภนิรันตรังปตักสิทธิธรรมังสิทธิสัพพังสิทธิอริยองค์โสสัมปันโนสิทธิโสนโมพุทธายะสวาสิทธิมาคันไดสัจจังสุตุเมสาธุสาธุเอาเปล่าเอาซัวเออกุเจ้าในบ้านปรับโชคปรับเรียบ เอฟ ซี โอ้ยรอบโจบทเรียนด้วยกนอวันที่ หนึ่งมีนานี่ก็เลยจะโกนปรับอนาคตโอ้ยจึงตรนูเดินออกเราบ้าน รู้เอ้ยเราจะปัจจัยกันบ้านในคืนตกเราเอาเอาหมด งวดนี้ตีก็งวดต่อต่อต่อตีเติมออก ไม่คมนปีจะที่ดีถูกทานเอาหลังแก่และบึงลือสาดอกนาปรับเละขอบอีกที่ปรับ สาธุ
ฝันอีกแล้ว
ครับฝันเรื่อยๆแล้วพี่
อ่ะไม่เป็นไรเนาะ ความฝันคือความฝันเล่าให้สู่กันฟังเป็นยังไงบ้างฝัน
ครับ ความฝันเนาะก็มีลืมบ้างอะไรบ้างบางทีก็ ก็ฝันทุกวันนั่นแหละ แต่ฝันจำได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ที่
จำได้ตัวเลขพอละ
ครับ ก็ให้แนวทางก็เอาเฉพาะตัวเลขก็พอ
ฝัน
<laughs> ฝันช่วงสร้างถนนเนาะทำถนน
ครับ
ครับแล้วก็พอดี ทำถนนเสร็จ ทำ ตั้งแบบวันที่สิบห้า แล้วก็ทำวันที่สิบหกเสร็จแล้วก็ปิด ปิดเย็นวันที่สิบหก ได้ประมาณสามวันปกติจะปิดไว้เจ็ดวัน แล้วหลวงปู่ก็บอกว่า กบัดไอ้เพลาโกนเจ้าเบอกีดาเตา
อืม
แปลด้วย
แปลด้วย
อืม
หลวงปู่บอกว่าปิดทำไมถนนปิดไว้นานทำไม เปิดให้เขาเดินไปลูกหลาน
อืมอืม
ครับแล้วก็
ที่เรียกว่าจะปิดไว้เจ็ดวัน
ครับตอนแรกว่าจะปิดไว้เจ็ดวัน แล้วก็หลวงปู่ก็บอกอีกทีหนึ่งว่า ไงดอกประบูน
ไงดอกประบูล
ไงดอกประบูนก็คือวันที่สิบเก้า
สิบเก้า
ให้เปิด
ให้เปิดถนน
พิทัศน์ก็มาเปิด
ผมก็ร้อนตูดเลยทีนี้โอ้หลวงปู่มาบอกอะไรยังไงผมปกติไม่อยากให้ รถเดินเหยียบเนาะถนนเพราะเพิ่งเสร็จกลัวมัน จะมีการร้าวการอะไรเกิดขึ้น
อืมใช่ใช่
เลยว่าอยู่ไม่ได้แล้วหลวงปู่สั่งก็ต้องเปิด ไงดอกประบุญคือวันที่สิบเก้า
เป็นปริศนาอะไรหรือเปล่าทำไมวันที่สิบเก้าเนาะ
ครับแล้วหลวงปู่ก็ เอาแผ่นกระดานอีกแผ่นหนึ่ง เป็นรหัสถนน
อืม
อยู่ในเดือดัก เหล็กเปล่า
อืมอืม
ให้ใช้เลขถนนด้วย
ครับแล้วก็อยู่รถ เบอร์ โอ้มันก็ตกเขมรถ้าเขมรเขมรภาษาบ้านเราก็คือหลวงปู่ว่า อยูลาน ยูลานเลิงเปล่าเกิดสิริมงคล
อืม
คันแรก แล้วแล้วหลวงปู่ก็ ผมก็แปลเป็นไทยว่าหลวงปู่ให้เอารถ คันแรกของวันที่สิบเก้า
อืม
มาขึ้นถนนหลวงปู่
อืม
เป็นสิริมงคล ผมก็เลยบอกกับช่องมินิชแนลว่า มินีมาแต่เช้าด้วย
อืมอืม
จ้าเดี๋ยวมาเนี่ยพอดีไปตามลูกสาวลูกสาวถ้า ถ้ามีเวลาก็ขับรถไปเหยียบถนนให้หลวงปู่หน่อยนะบอกลูกสาวลูกชาย
อืม
พอดีเขา ปกติเขาจะตื่นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วไปทำงาน
ครับ
วันนั้นตื่นมาขับรถเข้ามาเลยเป็นรถคันแรก ออกมาปุ๊บก็รถคันที่สองก็คือลูกชายรถคันที่สามคือรถมณีรถคันที่สี่ของคุมทรัพย์
ครับ
รถคันที่ห้าจะเป็นรถกระบะ คันที่หกรถเก๋งคันที่เจ็ดรถเก๋งคันที่แปดรถเก๋ง
อืม
คันสุดท้ายกระบะ
นั่นครับ
เก้าคันวันนั้น
เก้าคัน
ครับผมไม่นึกเลยว่ารถจะมาเก้าคันผมนึกว่าแค่สี่คันนี้รถ YouTube สองรถ ในบ้านสอง
ครับ
ก็มาประมาณเก้าคัน
เก้าคันพอดี
งวดนี้น่าจะมีเก้า
มาเก้าคัน
มาเก้าคัน
เก้าถูกเก้าผิดก็อยู่ที่กองสลาก
วิ่งเก้า
ครับเก้าถูกเก้าผิดก็อยู่ที่หลวงปู่
หนึ่งเก้า
ซื้ออะไร
เพราะ
ครับ
หลายทางยังไม่เสร็จก็ขอหลวง
ครับ
ครับ
ปู่ในงวดนี้อีก ใส่หลายทางถ้าเปลี่ยนไปได้ถ้าโชคลาภบอกให้ถูกก็จะมีไฟขึ้นมาอีก
ยัง
ชุดหนึ่งแล้วก็
อืม
งบประมาณจะใช้ต่อไปก็บางทีอาจจะฉลองถนนอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้ามีงบประมาณปัจจุปัจจัย อันนี้ก็รอคุมทรัพย์พญานาคจะเผยแพร่
ครับผม
ทุกช่อง
เหรียญอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ครับ
อ่ะ พี่ทัศน์โชว์เลขโชว์เลขก่อนอ่ะโชว์เลขก่อน
ลืมเมื่อกี้
คุยตรงนั้นยังเห็นเลขเลย เอฟ ซี จ้องจะได้อยู่แล้วตอนนี้
อันนี้ก็หลวงปู่ให้เปิดถนน
จ้ะ
ไงดอกประบูลคือวันที่สิบเก้า
ไงครับเลยสิบเก้า
แล้วก็มีป้ายป้ายรหัสถนนหลวงปู่ก็บอกมาครบทุกอย่างก็คือ เป็นแบบนี้
โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ชัด
ชัดไหมครับหนึ่งคอ
ครับเดี๋ยวค่อยๆเอียงทีละซ้าย
แปด
หลวงปู่นะคะ
ทีขวา
หลายช่องครับ
สามศูนย์หนึ่งครับรหัสถนนครับ
อ่ะได้ทั้งเลขดังได้ทั้งหน้าด้วยแต่ว่าเดี๋ยว
อืม
เอฟ ซี บอกว่าถ่ายแต่หน้า
ก็วันเปิด
ไม่ถ่ายเลขอันนี้ได้
ครับ
ถนนนะคะ
ทั้งหมดเลย
ฝันต่องวดครับหลวงพี่ทัศน์ครับ
หลวงปู่สวงที่กระท่อมละสังขารนะคะ วันที่สิบเก้านะคะ รถเก้าคันอีกนะคะท่านผู้ชม
หลวงปู่ให้เปิดถนนในวันที่สิบเก้าแล้วก็มีรหัส
รหัสถนน รหัส
รหัสถนนสามศูนย์หนึ่ง
รหัสถนน
อันนี้จะเป็นแผ่นป้ายแบบนี้เลย แล้วผมก็จะทำป้ายนี้จริงๆหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ขีด สามศูนย์หนึ่งรหัสถนน
หนึ่งเก้าสามจุดหนึ่ง
อืม
ถนนนี้ผมจะเรียกว่าถนนนำโชค
ถนนนำโชค
ครับใครได้ขึ้นมาถนนเส้นนี้ก็จะมีโชคมีลาภ
อืม อ่าถนนนำโชค
แล้วก็ธุรกิจหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรือง ครับ
ครับ
แล้วก็รถคันแรก
อืม
รถคันแรกอันนี้โชว์ก็ก็จะเยอะก็ไม่เยอะเนาะ
ครับอ่ะโชว์รถคันแรกอ่ะเชิญ
อันนี้รถคันแรกทะเบียนรถคันแรก
ทะเบียนรถคันแรก
ทะเบียนรถคันแรก
ครับทะเบียนรถคันแรกที่ขึ้น
ที่ขึ้นถนนเนาะ
เก้าสามหกสี่ครับ
ถนน ครับ
โอ้โหสี่ตัวเราไหมเนี่ย
อืม
อันนี้ไปไปเที่ยวต่างประเทศได้
สี่ตัวเราไหมเนี่ย
ครับ
อ่ะเผื่อยังไม่ออกเนาะ ออกอย่างเนาะ
อย่างที่ ครับ
อ่ะไปเที่ยววันประเทศวันจันทร์นะ
เก้าสามหกตัว
ค่ะ
อันนี้ผม ฝันเลยผมนึกได้ว่า ทำไมหลวงปู่ถึงให้มาแบบนี้แบบนี้
อืม
พี่จำได้ไหมขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ผมฝันครั้งแรกว่าหลวงปู่ให้ทำถนนนับเสาไฟฟ้าสิบเก้าต้นออกหนึ่งเก้า
อ๋อ สิบเก้าต้นใช้ตอนนั้นองค์หนึ่งเก้า
อืม สิบเก้าต้น
ครับอันนี้พี่จำได้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้
จำได้นะต้นทำคลิป
แล้วก็ให้เปิดถนนวันที่สิบเก้า
ยังไม่โชว์ สิบเก้าต้น แล้วพอทำถนนนี้ปุ๊บหลวงปู่ให้เปิดวันที่สิบเก้า
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
หนึ่งเก้า
แล้วก็รหัสสามศูนย์หนึ่ง